เริ่มจากดองเกลือก่อนเลย
อุ้ยกลิ่นหอมจังเลย
และนี่ วันนี้ไปเหมา ไปช่วยอุดหนุน มะขามมา เมนูมะขามล้วน โอ้โห แพ็คมาอย่างดี มะขามชาเขียว นี้บ๊วย ไม่ได้สั่งนี่ แถมมาหรือ มะขามคลุกน้ำตาล มะขามคลุกบ๊วย แคบหมู อันนี้ มะขามกวนหรือเปล่า แล้วก็ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร อันนี้มะขามแช่อิ่ม มะขามแช่อิ่ม จะเปียกนิดนึงนะ ใส่นี้ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปแกะที่บ้าน เอ้ย ไม่ใช่ ค่อยไปแกะในครัว
ของเยอะสุดๆเลย
ของเยอะสุดๆยังไม่หมดนะจ๊ะ
ยังมีอีก
คอนเฟกกรอบๆยั่วๆเลยจ้า นี่หน้าตามะขามดองเค็ม นี่ก็คือดองเค็มโรยเกลือหน่อย โรยน้ำจิ้ม อันนี้แช่อิ่มจะมีรสหวาน ต้องชิมซะหน่อยแล้ว เริ่มจากดองเกลือก่อนเลย
อุ้ยกลิ่นหอมจังเลย
มีเม็ด เค็มๆ แช่อิ่ม ดองเกลือต้องกินกับอันนี้แซ่บๆน้ำจิ้ม อันนี้แช่อิ่ม แช่อิ่มอร่อยหวานๆ ปิ่นชิมไหม
หนูขอชิมก่อน
หนูต้องชิมแช่อิ่มอ่ะ หนูกินดองเกลือไม่เป็นหรอก ดองเกลือมันเค็ม ให้เฮียมา เป็นไงบ้าง เป็นไงหวานไหม เฮียลองชิมลองเกลือ แช่อิ่มอร่อย ดองเกลือก็อร่อยนะ จิ้มเกลือ จิ้มน้ำจิ้ม เป็นไงดองเกลือเฮีย มีคนบอกว่า เม็ดมันเก็บไว้ทำอะไรได้ทำกินได้ มันฝาดทำไม่เป็นหรอก ลองเกลือเป็นไงเฮีย เค็มไหม
เค็ม
อร่อยปะ
อร่อยเผ็ดอย่างเดียว
ต้องน้ำจิ้มแซ่บๆนะ
อืมอร่อยมาก ข้าวเสือเผ็ด
แต่ปิ่นแช่อิ่มอร่อยไหม
อือฮึ
แซ่บ
มีความเปรี้ยวนิด
ๆอร่อยครบดาว ถ้าเคี้ยวโดนเม็ดมันจะฝาด จะอร่อย แช่อิ่มอร่อย เม็ดขมฝาด
ร้านนี้อร่อยเนาะ อร่อยมากเลย
<laughs> ร้านนี้อร่อยเนาะ น้ำตาไหลเลยอะไรเข้าตามไม่รู้ มาต่อดองเกลือกันเลยดีกว่า ว่ามันเค็มๆแต่ว่ามันโดนน้ำจิ้มแล้วมันโคตรแซ่บอ่ะ มันเค็มไปหน่อยแต่ว่าแช่อิ่มเนี่ยอร่อย อร่อยไม่ต้องจิ้มเลยอร่อยมาก แต่ดองเกลือต้องเป็น สายแซ่บสายเมาอ่ะเป็นกับแก้ม <laughs> ยังเด็ดอ่ะ แช่อิ่ม ชอบแช่อิ่ม แต่มันจะมีเจ้าหนึ่งอ่ะที่เขา จะเอาเม็ดออกให้ แต่ราคาจะสูงกว่านี้ ถ้าเกิดเอาเม็ดออกให้นะ โคตรเด็ด ไม่ต้องมาขัดจังหวะแบบคายเม็ดอะอร่อย ใครรู้ว่าเม็ดข้างในอะ เอาไปทำอะไรกินได้อีก คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ถ้าเกิดเอาไปคั่วมันจะคั่วได้หรอมันเหมือนกับเป็นเม็ดอ่อนๆน่ะ ก็ไม่รู้อะ อันนี้ดองเกลือ วันนี้ขี้ไม่แตกให้มันรู้ไป <laughs> มะขามทั้งคลิป <laughs> อันนี้มะขามคลุกบ๊วย มะขามทั้งคลิป มาชิมกัน มะขามคลุกบ๊วย นี่จ้า ทุกคนเคยกินมะขามคลุกบ๊วยอะ แต่ว่าเราอยากช่วยเขาอุดหนุนเท่านั้นแหละก็เลยซื้อมา หวานอมเปรี้ยว แต่เม็ดแบบเนี้ย เอาไปคั่วได้ แต่ไอ้เม็ดที่ของมะขามแช่อิ่มอ่ะ มันเป็นอีกสีหนึ่งอ่ะ ไม่รู้เขาไปทำอะไรกิน อันนี้ มะขามชาเขียว อันนี้ไม่เคยกิน อันนี้อยากลอง มะขามชาเขียว นี่เป็นเม็ดสีเขียว <laughs> เป็นเม็ดสีเขียวเลยจ้า ให้ดู มองออกไหมว่าเป็นสีเขียว หวาน เหมือนมะขามหยีอ่ะ กลิ่นชาเขียว ไม่มีอ่ะ น่าจะเป็นแค่สี อันนี้มะขามคลุกน้ำตาล ทุกคนเคยกินอยู่แล้ว เราไม่ชอบกินเราสั่งมาให้แม่ แม่เราชอบ อันนี้มะขามกวน อันนี้ก็อยากลอง ไม่เคยลอง นี่เป็นสีน้ำตาล ขี้มันแตกให้มันรู้ไป <laughs> แค่มะขามแช่อิ่มมะขามดองเกลือก็ เรียบร้อยแล้ว มันค่อนข้างแกะยากพลาสติกมันติดอ่ะ แล้วเราก็มีวิธีคือกินเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็หลุดออกมา เหมือนน้ำตาลปี๊บอะทำไมวะ หวาน กลิ่นมะขามนิดเดียวไม่เยอะ กลิ่นน้ำตาลปี๊บน้ำตาล นั้นน่ะเยอะ มีรสเปรี้ยวอยู่หน่อยๆอมเปรี้ยวอมเปรี้ยว แต่ออกเน้นไปทางหวานหน่อย พอได้ โอเค ครบ บ๊ายบาย อ้าวยังไม่ครบ มีนี้อีก มะขามหวาน นี่ มาจากที่เดียวกันนะ อุดหนุนเขามา มะขามหวาน พันธุ์สีทอง นี่ เราสั่งแบบฝักยาวมานะ แต่มันก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ แต่ก็มันก็โอเค ดูดิ นี่ฝักยาว ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นมะขามปกติทั่วไปทุกคนเคยกิน โอเค บ๊ายบายจ้า